สวัสดีครับ ชาว Seven Knights Server New World ทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผม Acid Aqua อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราอยู่กับการอัปเดต Meta Game นะครับ ที่มีการปรับเรื่องระบบ Arena ใหม่นั่นเองนะครับ จากเดิมถ้า speed เท่ากันจะเป็นการสุ่มนะครับ ให้ออก skill ก่อนหรือว่าสุ่มนะครับ เปิดโจมตีปกติก่อนทั้ง 2 อย่างเลย แต่ว่าในตอนนี้นะครับ ระบบได้ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 10 เดือนที่แล้วนะครับ ก็คือกลับไปเป็นแบบเดิมคือคนที่ speed นะครับ ถ้าเท่ากันนะครับ คน ที่ฝั่งซ้ายนะครับ หรือว่าผู้เล่นเนี่ยนะครับ จะได้ทั้งตีเปิดก่อน แล้วก็ได้ออก skill ก่อนด้วยนั่นเอง แน่นอนว่าการทำแบบนี้มันจะส่งผลให้ win rate ของเรานะครับ หรือว่าอัตราชนะของเราเนี่ยสูงขึ้นแบบมาก เพราะว่าเราได้ทั้งตีเปิด แล้วก็ได้ทั้ง skill ก่อนด้วย นั่นก็จะทำให้ตัวละครที่เก่งเมื่อได้ตีเปิดเนี่ยกลับมาลง meta อีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็ รูปแบบการเล่นของ meta จะเปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็เพื่อนๆหลายคนเนี่ยน่าจะกำลัง happy ที่ตัวเองเนี่ยสามารถขึ้น arena ได้สูงกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมจะบอกว่า มันเป็นพิษมากนะฮะระบบนี้นะครับ เพราะว่า เมื่อ win rate ของทุกคนสูงขึ้น 10 เปอร์นะครับ หรือว่า 20 เปอร์จนถึงขั้น 80 ถึง 90 หรือว่าขั้นต่ำๆเลยเนี่ยก็คือ win rate 70% เนี่ยนะครับ แต่ว่าถ้าคุณสามารถจบได้เร็วนะครับ เช่นทีมที่ win rate เยอะสุดในเกมตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นทีมมืดหรือไม่ก็ทีมเวทสถานะนะครับ แต่ว่าความต่างระหว่างทีมมืดกับทีมเวทสถานะคืออะไร ทีมเวทสถานะสามารถจบเกมได้เร็วกว่าภายใน 2-3 นาที ส่วนทีมมืดนะครับสามารถจบเกมได้ใน 5 นาทีนะครับ นั่นหมายความว่า เมื่อนะครับ จำนวนเกมที่จบได้เร็วขึ้นนะครับ มันทำให้ทีมที่จบได้เร็วนะครับกว่านะครับจะสามารถไต่ arena ได้ดีกว่าทีมที่ win rate สูงกว่า แต่จบช้าจนเกินไปนะครับ อย่างเช่นในสัปดาห์นี้นะครับ ทีมที่ win rate สูงสุดเนี่ยจริงๆแล้วอาจจะเป็นทีมมืดอาเบลด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าอาเบลเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยจะเสียเปรียบเมื่อถูกเปิดด้วยยอนฮีนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเมื่อเราไม่โดนเปิดด้วยยอนฮีแล้วนะครับอาเบลจะสามารถอยู่รอดได้มากขึ้นทำให้มีโอกาสชนะมากขึ้น แค่โต้ได้ครั้งเดียวก็แทบชนะแล้ว แต่กลายเป็นว่าทีมมืดอย่างทีมอาเบลเนี่ยไม่สามารถรีสู้ได้นั่นเองนะครับ เพราะว่ามันไต่ช้ากว่าทีม speed เวทหรือว่าทีมอื่นๆนั่นเอง อันนี้ก็เป็นข้อเสียนะครับ แล้วก็การที่ทุกคนเก่งขึ้นนะครับทำให้ต้องรีแข่งกันตลอดเวลานะครับ อันนี้คือแต้มล่าสุดนะครับ 12,000 นะครับ เป็นแต้มวันเสาร์นะ ซึ่งเมื่อตอนวันพฤหัสนะครับ แต้มอยู่ที่ 6,100 นะครับ ขึ้นมา 6,200 แต้มนะครับ ภายในเวลาแค่ 2 วันกว่าๆนะครับ ลองคิดดูว่า 2 วันขึ้นมา 6,000 ก็เฉลี่ยวันละ 3,000 ใช่ไหมครับ แล้วถ้าเรารีทั้ง 7 วันล่ะ ก็เอาอีก 5 วันคูณ 3,000 เข้าไปก็กลายเป็น เท่าไหร่นะ 15,000 ใช่ไหม 3 5 15 15,000 ก็บวกไปอีก 15,000 ครับ เฉลี่ยแต้มก็น่าจะประมาณ 27,000 นะฮะ นั่นคือกรณีที่มีคนรีแข่งกันนะครับ เพราะว่าถ้าคุณหยุดรีคุณจะตก rank ทันทีนะครับ คุณจะสังเกตเห็นว่าแต้มที่1เนี่ยสูงมากนะครับ เพราะว่ารีตลอดเวลา แล้วก็ที่อื่นๆนะครับจะใกล้เคียงกันหมดเลย เพราะว่าไล่บี้กันตลอดเวลา นั่นหมายความว่าใครพลาดนะครับ เน็ตหลุดหรือว่าหยุดรีนะครับ หรือว่าใดๆก็ตามเนี่ยคุณจะถูกแซงอย่างรวดเร็วครับ เพราะว่าแต้มเนี่ยมันจะไหลเร็วมาก อันนี้คือข้อเสียนะครับ ถ้าถามว่าทำไมเมื่อก่อนก็เป็นระบบนี้ถึงไม่มีใครบ่นอะไรเลย เพราะว่าเมื่อก่อนเราไม่มี ตัวให้เปรียบเทียบครับ เรายังไม่ได้สัมผัส arena แบบสุ่มนะฮะ พอเรายังไม่ได้สัมผัสแบบนั้นปุ๊บทำให้เมื่อก่อนเนี่ยเราไม่ได้คิดอะไร ตอนนี้เนี่ยมันมีตัวเปรียบเทียบแล้ว ระหว่างการเล่นแบบวิ่งควายกับการเล่นแบบ สุ่มนั่นเองนะครับ มัน มีข้อดีข้อเสียต่างกัน ข้อดีของอันนี้คือสะใจนะครับ เล่นแล้วสะใจเพราะว่าชนะบ่อยมาก แต่ว่า ข้อเสียคือคุณต้องเล่นแบบไม่หยุดนะครับ ถ้าคุณหยุดคือคุณตกแรงเลยนั่นเอง ส่วนอีกแบบหนึ่งนะครับ สุ่มข้อดีคืออะไร ข้อดีคือคุณจะได้ใช้ความคิดสูงขึ้นนะครับ ของไอเทมต่างๆนะครับ การจัดทีม การวางแผนกลยุทธ์ต่างๆ คุณจะต้องใช้มากขึ้นนะครับ คุณจะทำยังไงให้โดนเปิดก่อนแล้วคุณไม่แพ้นะครับ ไอเทมด้านการป้องกันทุกอย่างจะมีผลมากขึ้นโดยปริยาย แต่ว่าข้อเสียก็คือคุณอาจจะแพ้เพราะการถูกตีเปิดก่อน ดวงซวยมากๆ โดนตีเปิดทุกเกม อะไรแบบนี้ก็จะเกิดขึ้นได้เหมือนกัน ก็มีข้อดีข้อเสียคนละแบบ แต่โดยส่วนตัวแล้วผู้เล่นที่อยู่ใน rank สูงๆนะครับ ผู้เล่นที่ของเยอะๆส่วนใหญ่จะ ถ้าเลือกได้ระหว่างแบบ อันนี้กับแบบ ก่อนที่มันจะเป็นแบบนี้ ขอเลือกแบบสุ่มยังจะดีกว่านะฮะ อันนี้คือในความคิดของผู้เล่นหลายๆคนที่อยู่ข้างบนนะครับ ต่อให้ต้องสุ่มทั้ง2อย่างเลยก็ยังดีกว่าวิ่งควายแบบนี้นั่นเองนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้จบแค่รี arena เท่านั้นนะครับ คุณยังเสียเวลาในการไปเล่นคอนเทนต์อื่นๆอีกด้วย แล้วก็ เมื่อวันหนึ่งนะครับ ruby ของคุณหมดในการรี arena คุณจะรู้ทันทีว่ามันไม่ใช่แล้วนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็น ความเห็นของผมนะฮะ ใครจะคิดต่างยังไงก็ ไม่ว่ากันนะครับ แต่ว่านั่นแหละนะครับ ส่วนผมเองก็เลิกรีครับผมเล่นถึงแค่ 5,900 นะครับ แล้วผมก็เลิกเล่นอีกแล้ว แล้วก็ ผมตั้งเพดานไว้ให้ที่ 6,000 ถ้าเกิดซูพิม3สูงกว่า 6,000 เมื่อไหร่ผมจะจบ 4,900 ครับ ผมจะไม่ไปต่อแล้ว อันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องความคุ้มค่าในการรีนะ แค่คุณรีเนี่ย ผมเห็นเกมจำนวนเกมของผู้เล่นบางท่านเนี่ยนะครับ ใช้ ruby ทั้งหมดเล่นไปทั้งหมด 2,000 กว่าเกมนะครับ ของรางวัลนะครับ top 50 นะครับtop 50 ruby ได้ 2,000 ruby ครับ คุณรีไป 2,000 กว่าเกมครับ ไม่เหลือกำไรอะไรเลย มันไม่ได้แค่ไม่เหลือกำไรนะครับ มันยังเสียเวลาในการฟาร์มด้วย คุณต้องไปลบ ruby ที่คุณควรจะได้อีกวันหนึ่งด้วย เช่น สมมติว่าคุณอาจจะได้ ruby จากปกติเนี่ย อาจจะบวกไปสัก1,000อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะหายไปอีก1,000นั่นหมายความว่าตรงเนี้ยเนี่ย คุณเอา 2,200 ลบ 2,000 เหลือ 200 แล้วคุณไปลบอีก1,000อ่ะ คุณติดลบนะ <laughs> ruby คุณติดลบแล้วอ่ะคุณอาจจะได้อย่างอื่นมาเพิ่ม แต่ว่าก็นั่นแหละ คุณเลือกเอาเองแล้วกันว่าคุณจะยอมเสีย ruby หรือว่าคุณจะ ยังไงนะครับ อันนี้ตัดสินใจกันเองแล้วกันนะฮะโอเคทีนี้มาดู meta สัปดาห์นี้กันดีกว่า ต้องบอกว่า มีการเปลี่ยนแปลงเยอะพอสมควรนะครับ ในแง่ของรูปแบบทีมอาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าทั้งการจัดไอเทมอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าการเปลี่ยนระบบใหม่เนี่ยก็ทำให้ meta มันเปลี่ยนนะครับพอสมควร รวมถึงการใช้ไอเทมต่างๆด้วย แต่ว่าข้อเสียที่เห็นชัดเจนเลยในสัปดาห์นี้ก็คือว่าจำนวนทีม ความหลากหลายของทีมน้อยลงอย่างรวดเร็วนะครับ เหลืออะไรบ้างไปดูกัน อ่ะแต่ก่อนเข้าไปดูสรุปขอดูที่ 1 ก่อนดีกว่านะครับที่ 1 สัปดาห์นี้นะครับเป็นคุณอีริกเช่นเคยนะครับ แล้วก็คุณอีริกเนี่ยเป็นเจ้าแห่งการรี arena อยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยก่อนที่จะปรับระบบใหม่เนี่ยนะเขาจะเป็นเจ้าแห่งการรี arena เลยคือเขาปล่อยรีตลอดเวลานะครับ แต้มเขาจะโดดเป็นหมื่นตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่จะรีสู้เอาที่1นะครับก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับว่ามี ruby มากน้อยแค่ไหนในการรีสู้นั่นเอง ทีมที่ 1 จะเป็นทีมสถานะนะครับ ผมขอเรียกว่าทีมสถานะละกัน เพราะว่าตอนแรกเนี่ย แค่เอากิเดียนมายืนเฉยๆแล้วก็สถานะเนี่ยมันติดเยอะเป็นของแถม แต่ตอนนี้เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนเรื่องแบบรูปแบบการเล่นแล้ว เนื่องจากว่าเราเป็นฝ่ายได้เปิดก่อนชัวร์ๆแต่ถ้าเรามองในแง่ของการสร้าง damage หรือว่าตัวเปิดเนี่ยนะครับ ยอนฮีเนี่ยนะ มันจะไม่ได้มี buff พิเศษเพิ่มเติมจากระบบ อันนี้เท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเทียบกับทีม Death แล้วเนี่ยเจอราร์ดเนี่ยสามารถกลับมาเก่งได้เพราะว่าสามารถได้ตีเปิดก่อนตลอด แต่ยอนฮีเนี่ยเป็นตัวละครตี damage ใช่ไหมครับ มันจะทำ damage ไม่ได้เพราะว่าติดแหวน turn อยู่ ตอนนี้เนี่ยผู้เล่นเลยปรับนะครับ อันนี้ไม่ใช่ทุกคนนะฮะ แต่ว่าผมพูดถึง อันดับสูงๆแล้วกันนะครับ เริ่มการปรับนะครับแหวนสถานะนะครับ กลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราสามารถเล่นยอนฮีตีแค่ครั้งเดียวก็พอแล้ว damage มันก็พอใช้อ่ะครับ คือถ้าเกิดคุณขอนแน่นพออ่ะตีแค่ครั้งเดียวคุณก็ตายเหมือนกัน ใช่ไหมก็มีการปรับนะครับใส่แหวนสถานะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช็อตชามึนอะไรก็ตามนะครับแทรกเข้าไป อย่างใน meta นี้เนี่ยมันมีเรื่องสถานะอัมพาตอยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็ผู้เล่นเนี่ยอาจจะต้านอัมพาตแต่ว่า limit break ต้านไม่อยู่แล้วเมื่อเจอกีเดียนนะครับ แต่ว่าตัวที่ต้านอัมพาตได้อย่างโค้เนี่ยก็อาจจะมีแซมแซมใน meta นิดหนึ่ง แต่ว่าอีกนั่นแหละนะครับ แต่ว่าเยอะเหลือเกินนะครับ โค้เองก็เริ่มหลุด meta นะครับ เพราะว่าทีมไฟเนี่ยคนเล่นน้อยลงเยอะนะฮะไม่แน่ว่าอนาคตอาจจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า ก็ต้องรอดูเหมือนกันว่า speed ในการไต่ arena จะเร็วแค่ไหนนะครับ ต้องมีการปรับตัวนิดนึง โอเค ทีนี้เนี่ยพอเล่นแหวนสถานะแล้วเนี่ยยอนฮีสามารถตีเปิดนะครับ แน่นอนว่านางมีหลับอยู่แล้ว แต่ว่าสถานะหลับเนี่ยมันตื่นขึ้นง่ายนะครับ แค่ถูกสะกิดหรือว่าโดน damage ก็ตามนะครับ มันตื่นง่าย เราสามารถใช้สถานะลักไก่เพิ่มเติมอย่างเช่น stun หรือว่าไฟช็อตก็ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งใส่เข้าไปทำให้เราสามารถตีเปิดนะครับ หยุดอีกฝ่ายนะครับ ได้มากสุดถึง 4 ตัว จากการตี double attack ของยอนฮีแล้วก็เป็น 2 เป้าด้วยนั่นเอง ถ้าคุณสามารถตีหยุดลูดี้ของอีกฝ่ายได้ สมมุติว่าเจอทีมลูดี้ตีหยุดลูดี้อีกฝ่ายได้ อีกฝ่ายก็แทบแพ้แล้วครับ เพราะว่าเขาต้องไปวัดดวงว่าเขาจะออก skill เร่ง turn หรือเปล่า แต่ว่าถ้าเกิดลูดี้ยังอยู่เนี่ย มันยังเกือบๆจะการันตีใช่ไหมครับว่าลูดี้จะช่วยเร่ง turn ให้ แต่กลายเป็นว่าพอยอนฮีตีติดสถานะไปปุ๊บ อีกฝ่ายเนี่ยคือขยับไม่ได้แล้ว ตัวหลักๆเล่นไม่ได้แล้ว ถ้าคุณไปตีโดนลูดี้กับแอนตี้นะครับให้ติดสถานะนะครับคือ GG เลยครับ ทีมอีกฝ่ายคือแพ้แล้ว นั่นเอง อันนี้ก็เป็นความได้เปรียบของทีมเวทสถานะที่เกิดขึ้น แล้วก็เขาใส่ม้ามาด้วยนะครับแลนกริดอันนี้ก็จะมาช่วย แก้ปัญหาในการถูกออก skill สวนมาแล้วติดสถานะนู่นนี่นั่นนะครับ ก็สามารถปรับใช้ได้ ทีมนี้เป็นทีมที่ทั้งใช้สถานะ แล้วก็มีต้านสถานะติดมาด้วยอ้ออีกส่วนหนึ่งเลยก็คือว่าพอเล่นเป็นบิวสถานะแล้วเนี่ย เราจะไม่มีจิตวิญญาณต้านสถานะ 20%ทำให้ต่อให้ไม่เจอทีมสถานะด้วยกันนะครับ ไปเจอทีมเวทธรรมดาเนี่ย ก็อาจจะติดสถานะได้ การที่ใส่มาเข้ามาเพิ่ม 40 แล้วก็ลบไป 20 เนี่ยเหลือ 20 เนี่ยทำให้เรายังมีโอกาสที่จะรอดจากทีมที่เป็นทีมทั่วไป เช่นทีมเวทวาเนซ่า เวทจูดาสอะไรพวกนี้นะครับ เขาจะได้ไม่มีปัญหากับทีมนี้มากนักนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือทีมของที่ 1 นะครับ ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่า กลยุทธ์ในการเล่นนะครับ แม้ว่าเราจะคิดว่าทีมเราเนี่ยสามารถสู้กับทีมนั้นทีมนี้ได้สบาย แต่ไม่ได้หมายความว่าทีมนั้นทีมนี้ที่เราชนะแบบสบายๆเนี่ยเขาจะสู้ทีมเราไม่ได้นะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับ สมมุติว่าเราจัดทีมเนี่ยเราต้องจัดทีมที่ได้ทั้งรุกได้ทั้งรับนะครับ สมมุติว่าจัดทีมนี้แล้วเนี่ยเราต้องมีสมมุติว่าเป็นม้ากันเดทละกันอ่ะสมมติว่าเป็นทีมม้ากันเดทนะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับทีมเดทจะไม่สามารถสู้กับทีมนี้ได้เลย เพราะว่าเจอตัวกันเดทมาแล้วไม่สามารถตีฝ่าได้ทำให้ไม่สามารถสู้ได้ แต่ว่า ในตอนนี้นะครับแม้ว่าคุณจะต้านเดทแบบสุดโต่งแค่ไหนก็ตามนะครับ คุณก็ยังแพ้ทีมเดทได้อยู่ดี ในกรณีที่ทีมเดทเขาเป็นคนรีนะครับเขาก็สามารถฝ่าทีมที่ต้านสถานะเดทได้ นั่นคือข้อเสียของ meta นี้นะครับ เพราะว่าทุกคนสามารถตีชนะได้หมด คือการป้องกันของทุกคนน่ะเอาจริงๆมันแทบจะไร้ความหมายแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> คุณอาจจะภูมิใจว่าเนี่ยโอ้ยเรามีตัวต้านเดทเราสู้ทีมเดทชนะตลอดนะครับ <laughs> ทีมเดทเขาก็ชนะคุณเหมือนกันนะฮะโอเค ประมาณนี้นะฮะแต่ว่า ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีการแพ้กันเกิดขึ้นนะครับ แน่นอนว่าการออก skill พลาด หรือว่าการถูกอีกฝ่ายออก skill ดีมาติดกันเนี่ยก็แพ้ได้เหมือนกัน อย่างทีมเวทเนี่ยนะครับผมให้ win rate ประมาณสัก 90 แล้วกันนะครับน่าจะประมาณ 90 ส่วนทีมเดทเนี่ยจะน้อยกว่านะครับน่าจะประมาณ 70-80 แต่ว่าจำนวนเกมในการเล่นนะครับทีมเดทจะปั่นได้เร็วกว่า ถ้าเกิดซวยหน่อยก็คือจะแต้มไม่ค่อยขึ้น เพราะว่า พลาดไปเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าก็สามารถไต่ได้นะครับ เพราะว่ามีการจบเกมที่เร็ว นะครับกว่าทีมเวทนั่นเองนะ อันนี้คือทีมของแชมเปี้ยนแล้วกันนะครับ ทีนี้เราไปดูทีมที่ผมบอกว่ามันเหลือน้อยลงมากๆจากเดิมนั่นเองนะครับ มันก็คือเหลือแค่ 3 คอลัมน์แล้วนั่นเองนะครับ2คอลัมน์จากเมื่อก่อนผมมี 3 คอลัมน์ใช่ไหมครับ ตอนนี้ผมยกทีมมืดเข้ามาอยู่ในคอลัมน์เดียวกับทีมไฟทีมเดทแล้ว <laughs> นะฮะ ส่วนทีมเวทเองก็หายไปประมาณ 5 ทีมได้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะมีการลดลงไปอีกมากแค่ไหนนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะฮะมาดูแบบรายละเอียดกันดีกว่านะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ทีมเวทในสัปดาห์นี้นะครับมี 29 ทีมยังเยอะพอๆกับสัปดาห์ที่แล้วอยู่เนาะแล้วก็ทีมไฟนะครับนึกว่าจะไม่เหลือแล้ว แต่ก็ยังมีอยู่ 5 ทีมนะครับมีทีมเดทนะครับ 14 ทีมพุ่งเข้ามาเยอะมากนะครับแล้วก็ทีมมืดนะครับเหลือแค่ทีมเดียวนะ มีทีมที่ผมไม่รู้นะครับอีกทีมหนึ่งนะครับที่ไม่ได้ระบุเข้ามา เพราะว่าเขาซ่อนทีมไว้ตั้งแต่ตี 3แล้ว ซึ่งผมก็ดูไม่ได้ คืออันนี้ผม save ทีมไว้ตอนประมาณช่วงตี 2ตี 3นะครับ ส่วนทีมนั้นเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาไปรีตอนไหน หรือว่าอาจจะเป็นโปรก็ได้ เพราะว่าเขาสามารถไต่ขึ้นมาได้นะครับ แล้วผมก็ไม่เห็นด้วยว่าเขาคือใช้ทีมอะไรนะ โอเค เอาเท่าที่เห็นแล้วกันนะครับมาดูที่ทีมเวทก่อนแล้วกันนะครับ ทีมเวทที่ยังเป็นทีมเดิมอยู่นะครับ ยังเล่นได้ดีนะครับ แน่นอนอยู่แล้วว่าได้เปิดก่อนได้ตีเปิดก่อนเนี่ยยอนฮีได้ตีหลับ ต่อให้ไม่เล่นสถานะนะครับ เราก็ยังมีหลับอยู่ ก็มีโอกาสตีติดหลับได้นะครับ ไม่แย่อะไรนะครับ แล้วก็การได้เปิดก่อนเนี่ยมันมีโอกาสที่ anti ของเราเนี่ยจะได้กางโล่ก่อนชัวร์ๆซึ่งก็จะทำให้ทีมเราเนี่ยปลอดภัยสบายๆหายห่วง แล้วก็ลูดี้นะครับยกโล่ก่อนคุณก็ทำ damage ได้ก่อนนะครับ มันได้เปรียบสูงมากอยู่แล้วนะครับ ด้วยสไตล์ทีมนี้นั่นเองนะฮะยังเป็นทีมที่เล่นได้อยู่ชิวๆไม่ต้องปรับอะไรเลยนะครับ ต่อมาก็มีทีมที่ปรับนิดหนึ่งนะครับ คือมีการปรับใช้หมาเฟนรีเพิ่มเข้ามา ทีมนี้จะได้เปรียบทีมเวทด้วยกันเล็กน้อยในแง่ของการที่ไม่โดนสลับเลือด แต่ว่าการบุกของทีมนี้ก็จะช้ากว่าทีมบน เพราะว่ามีรูดี้นั่นเองนะครับ ทีมที่มีรูดี้ก็จะเร่ง turn ได้ดีกว่าเล่นได้เร็วกว่า ซึ่งจะเหมาะกับ meta นี้มากกว่านะครับ ทีมที่เน้นการตั้งรับอย่างเดียว หรือว่าเน้นการตั้งรับมากกว่าเนี่ยไม่ใช่ทีมที่ดีเสมอไป อ่ะอย่างทีมนี้เนี่ยนะครับ รูดี้เป็นตัวบุกนะครับอ่ะ อันอื่นเหมือนกันหมดนะครับรูดี้เขาบุกครับแต่ว่าเฟรนลีเป็นสายตั้งรับนะครับกลายเป็นว่าทีมบนนะครับจะเล่นได้ดีกว่า เพราะว่าเหมาะกับ meta มากกว่า ไม่เหมือนกับ meta เก่า สัปดาห์ที่แล้วที่เป็นระบบเก่าอยู่นะครับ ทีมนี้อาจจะมีภาษีดีกว่าทีมบนก็ได้ ถ้าเป็นระบบเก่า เพราะว่าหมามันสามารถตั้งรับได้ดีกว่า การเล่นเกมยื้อการสลับเลือดอะไรพวกนี้มันจะดีกว่านั่นเองนะครับ ต่อมาทีมวานเนซ่ายังมีอยู่นะครับยังมีคนเล่นอยู่ได้ถึง 3 ทีมด้วยกันนะครับ แล้วก็ทีมกิเดียนสถานเป็นทีมสถานะแล้วกันนะครับ มี 2 ทีม ซึ่งจะเป็นสายลูดี้กับสายแลนกริดนะครับ สายแลนกริดนี่คือของแชมป์นั่นเองนะครับ ก็ที่อธิบายไป ส่วนสายลูดี้ก็จะเป็นทีมที่เน้นการบุกเพิ่มขึ้นนะครับทำให้ จบเกมได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วแต่จะเลือกว่า ทำยังไงดี ส่วนอย่างอื่นเหมือนกันหมดนะครับ ไม่ค่อยแตกต่างกันแล้ว ตอนนี้ meta เริ่มไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่นักนะ อ่ะโอเค หมายถึงในแง่ของแต่ละทีมนะ ต่อมาก็ ทีมเดทแล้วกันนะครับ ทีมเดทมี 14 ทีม แน่นอนว่าเป็นทีมที่ได้รับอานิสงส์จากระบบใหม่มากที่สุดนะครับ ถ้าในแง่ของการอยู่นอก top 50 แล้วกันนะครับ สมมุติว่าคุณอยู่ rank 4,900 นะครับ คุณจะไต่ขึ้นมา top 50 นะครับ หรือว่า 4,900 ขึ้นมาถึงที่ 51 เนี่ย ผมมองว่าทีมนี้จะเป็นทีมที่ win rate สูงที่สุดในเกมแล้ว แล้วก็ ใช้คำว่าสูงสุดคงอาจจะไม่ได้ แต่ว่าเป็นทีมที่ไต่ได้เร็วที่สุดแล้วกันนะครับของเกมในตอนนี้แล้ว เป็นทีมสถานะ Death เจอราดนะครับ เจอราดตีเปิด Death สามารถสั่งตายได้ 2 ตัวนะครับเป็นอย่างมาก แต่ว่าถ้าเกิดคุณอยู่ใน top 50 คุณอาจจะติดปัญหาเรื่องตัวที่เขาเอามายืนแทงเนี่ยเขาจะใส่แหวนกัน Death หรือว่าทั้งทีมเขาใส่ limit break ทำให้ฝ่ายากนิดหนึ่ง ซึ่งในทีมนี้ไม่ค่อยกลัวเรื่อง limit break แล้วเพราะว่าใส่ทั้งน็อกใส่ทั้งกีเดียนนะครับลดต้านสถานะต่อเนื่องมากนะครับที่จะมีปัญหาหน่อยก็คือในเรื่องของตัวละครตัวแทงที่ใส่แหวนมา ซึ่งเจอราดนะครับแน่นอนว่า สามารถฝ่าได้ครับ แม้ว่าจะใส่แหวนมาสามารถฝ่าได้แต่ไม่ใช่ทุกครั้งนะครับ โอกาสติดอาจจะอยู่ที่ประมาณ 50%อันนี้ผมไม่ได้คำนวณชัดเจนนะ โอกาสติดอยู่ที่กลางๆแล้วกันนะครับ แน่นอนว่ามีโอกาสฝ่าได้และมีโอกาสฝ่าไม่ได้ โดยปกติแล้วนะครับ เจอราดจะมีอัตราติดสถานะอยู่ 2 ส่วน คือจากแหวน Death นะครับกับ SBA Death SBA Death เนี่ยโอกาสติดสูงนะครับ 100%ทำให้ยิงไปครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับมันติดแน่ๆละหนึ่งแต่ว่าแหวนนะครับที่เป็นแค่ 50%เนี่ยมักจะไม่ติด ทำให้ถ้าเจอตัวที่ใส่แหวนต้าน Death มาเนี่ยอาจจะฆ่าได้แค่ตัวเดียวก็คือตัวที่ใส่แหวนมา หรือถ้าซวยจริงๆ อาจจะฆ่าไม่ได้ในตอนตีเปิด 2 ฮิตนั่นเองนะครับ ก็มีโอกาสซวยได้เหมือนกันนะ อันนี้บอกไว้ก่อน โอเค กีเดียนกับน็อกซ์นะครับเป็นตัวลดต้าน Death นะครับที่ไม่ทับกันกีเดียนลดต้านสถานะแบบทุกอย่าง ส่วนน็อกลดเฉพาะอย่างนะครับมันไม่ทับซ้อนกัน สามารถทำงานพร้อมกันได้นะครับชิปนะครับในที่สุดพี่หยองก็ได้ทีมเล่นแบบจริงๆจังสักทีนะฮะพี่ชิปของเรานะครับเป็นตัวห้ามชุบนะครับทำให้ทีม Death เนี่ยที่ฆ่าตัวละครได้ค่อนข้างเร็วเนี่ยสามารถฆ่าตัวละครอย่างแอนตี้วาเนซ่าหรือแม้แต่กีเดียนด้วยกันเองเนี่ยนะครับได้แล้วเขาจะไม่สามารถเกิดใหม่ได้นั่นเองนะครับทำให้เราค่อนข้างจะการันตีว่าชนะแน่ๆ ถ้าเราฆ่าแอนตี้ฝ่ายตายไปนั่นเองนะ โอเค แล้วก็คริสนะครับเป็นตัว Death หลักอยู่แล้วนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากมายเลย อันนี้ก็อยู่ที่การประยุกต์ใช้แล้วกัน ในเรื่องของการปรับไอเทมของทีม Death ต้องบอกว่า อาจจะมีการปรับเปลี่ยนอีกสักพักใหญ่เลย เพราะว่าเริ่มมีการปรับจูนของใหม่เกี่ยวกับเจอราดพอสมควรทั้งแม้ว่าจะเป็นเรื่องของการบุกเร็วนะครับหรือว่าตั้งรับหรือว่าตั้งสถานะต่างๆเนี่ยเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงบ้าง เพื่อที่จะดึงประสิทธิภาพให้สูงสุดนั่นเองนะครับ อันนี้รอดูอีกทีหนึ่งแล้วกันเรื่องไอเทม แต่ว่า อย่างที่บอกไปถ้าเกิดเริ่มมีคนใส่แหวนต้าน Death ขึ้นมาเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันอาจจะส่งผลกระทบให้ ทีมของเจอราดเนี่ย win rate มันจะอาจจะน้อยลงไปอีกนิดหนึ่งพอน้อยลงไปอีกเนี่ย มันอาจจะมีปัญหาในการไต่ไม่ทันนะครับเหมือนกันก็ต้องรอติดตามดูว่าทีมเวทเขาจะปรับตัวมากน้อยแค่ไหนถ้าทีมเวทยังทรงๆแบบนี้อยู่คือมีคนปรับบ้างไม่ปรับบ้างไปเล่นต้านบ้างไม่เล่นต้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ยังพอ เน้นจำนวนนะครับในส่วนเกมในการไต่สู้ได้อยู่นะครับส่วนอีกทีมหนึ่งก็เป็นทีมเวท Death เหมือนกันนะครับก็มีข้อดีอีกแบบหนึ่งทีมนี้ก็ยังพอ Death ได้เหมือนกันแต่ว่า ในช่วงเกมเปิดเนี่ยจะ Death ยากกว่าแล้วก็ ถ้าเจอแหวนต้าน death มาเนี่ยจะมีปัญหามากกว่าในเรื่องของการทำ death แต่ว่าทีมนี้จะมีในเรื่องของการลดเกราะนะครับทำให้กิเดียนนะครับตีแรงแล้วก็ในส่วนของแอนตี้จะมาช่วยเปิดเกราะด้วยทำให้ค่อนข้างจะเสถียรกว่านะครับคือมัน play safe กว่านั่นแหละนะมีลูกเล่นหลายอย่างนะครับก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกัน อ่ะส่วนทีมบนเนี่ยอันนี้ต้องบอกก่อนว่าใช้ของค่อนข้างจะ คือจะบอกว่าน้อยดีไหม ไม่เชิงน้อยแต่ว่าใช้ของไม่ต้องครบทุกตัวก็ได้นะครับพยายามเน้นฟูๆเลยคือเจอราร์ดกับคริส2ตัวที่เหลือเนี่ยอีก3ตัวเนี่ยจะเน้นแค่ของเอาถึกเฉยๆคือเอามายืนเฉยๆอ่ะยืนเท่นะครับไม่ต้องมีของก็พอเล่นได้แต่ว่าประเด็นคือ2ตัวเนี้ยควรจะมีแหวนกิจกรรมนะครับเพิ่มสถานะ 20% ไม่งั้นเนี่ยจะฝ่าแหวนต้านเดทไม่ได้นะครับอันนี้สำคัญมากนะฮะส่วนตัวอื่นก็ชิวๆครับไม่ต้องอะไรมากมายก็ได้ <laughs> นะฮะแต่แน่นอนแหละว่าถ้าเกิดคุณมีของด้วยก็จะดีด้วยโดยเฉพาะกีเดียนถ้าเวลสูงนะครับก็จะมีประโยชน์ในช่วง late game นั่นเองนะครับจะช่วยพลิกเกมได้ในจังหวะที่เราพลาดนั่นเองนะครับโอเคอันนี้คือในส่วนของทีมเดททีมมืดนะครับทีมปู่ยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะไม่มีอะไรมากทีมนี้เป็นทีม speed ทีม damage นะครับเน้นเร็วนะครับก็สามารถไต่ได้นะครับใครสนใจอยากเล่น อยากไต่แข่งเนี่ยตอนนี้ทีมนี้เป็นทีมที่น่าสนใจมากนะครับโอเคทีมไฟยังหลงเหลือชีวิตอยู่นะครับยังเป็นทีมบิวเดิมอยู่4คนแล้วก็มีบิวกิเดียนนะครับ1คนนะครับก็ยังรีสู้ได้อยู่จริงๆแล้วทีมไฟเนี่ยผมมองว่ามันน่าจะไต่สู้สูสีกับทีมเวทเลยนะเผลอๆอาจจะเร็วกว่าด้วยซ้ำแต่ก็คงต้องรอดูก่อนว่าผู้เล่นเนี่ยจะทดลองเล่นเมื่อหรือเปล่า ถ้ามีการทดลองเล่นแล้วมัน work นะครับก็น่าจะ มีคนเริ่มกลับมาเล่นทีมไฟมากยิ่งขึ้นนั่นเองคือก่อนหน้าเนี่ยแค่สัปดาห์2สัปดาห์นี้แหละนะครับผู้เล่นทีมไฟเนี่ยเขาเริ่มยอมแพ้แล้วเขาเริ่มเปลี่ยนมาเล่นทีมเวทแล้วซึ่งการมาของระบบใหม่เนี่ยเอาจริงๆมันก็เอื้อให้ทีมไฟเยอะพอสมควรเลยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วต้องรอดูว่าทีมไฟจะ comeback หรือเปล่านะครับอันนี้รอติดตามดูผมหวังว่าทีมไฟจะ comeback นะไม่งั้นเนี่ยก็ นั่นแหละนะแต่เอาจริงๆ <laughs> ไอ้เรื่องทีมไฟ comeback นี่ไม่น่าใช่ประเด็นละประเด็นคือจะมีคนรีมากน้อยแค่ไหนแล้วกันนะต้องรอดูแล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็น meta อัปเดตในสัปดาห์นี้นะฮะก็ผมแถมให้เรื่องสัตว์เลี้ยงนิดนึงแล้วกันเรื่องสัตว์เลี้ยงนะครับเนื่องจากว่ามันมีคอลัมน์น้อยลงนะฮะเรื่องสัตว์เลี้ยงนะครับ เดี๋ยวนะขยายแป๊บนึง สัตว์เลี้ยงนะครับตอนนี้ที่นิยมใช้นะครับผมเพิ่มให้นะครับ จะมีในส่วนของทีมเวทนะครับทีมเวทเนี่ยจะใช้ U นะครับอันด้านซ้ายคือยอดนิยมแล้วกันนะครับยอดนิยมจะเป็น U นะครับแล้วก็บางคนที่ยังไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยยังใช้ยอนจิอยู่ก็ยังมีอยู่บ้างทีมไฟเช่นเดียวกันครับปรับมาใช้ U แล้วแล้วก็มีเดลโลประปนอยู่บ้างทีมมืดนะครับก็คือทีมปู่นี้นะครับมีแค่ U ทีมเดียวส่วนทีมเดสนะครับจะใช้ครีแล้วนะครับคือทีมเจอราร์ดเนี่ยฟูลเดสเนี่ยคือใส่เต็มมากนะครับเอาครีมาเล่นเลยเพื่อที่จะฝ่าแหวนต้านเดสให้ได้ในเกมบุกของเรานะครับอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ แม้ว่าเราจะภาคภูมิใจในทีมของเราว่าเนี่ยนะเราสามารถต้าน Death ได้อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้นะสู้ทีม Death ชนะทุกเกมเลยแต่มันไม่ได้หมายความว่าทีม Death เวลาเขามาตีคุณเขาจะแพ้นะฮะมันก็มีโอกาสชนะแพ้กันบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะก็ตอนนี้มาเป็นครีแล้วนะครับแต่ว่าจริงๆแนะนำเป็นแจโอมากกว่านะสำหรับคนที่มีกิเดียนเลเวลสูงๆเนี่ยถ้าใช้แจครีเป็นแจโอเนี่ยมันเพิ่มสถานะเท่ากันแต่ว่าแจโอเนี่ยมีลดเกราะด้วยนะครับมันจะทำให้เรา damage เพิ่มขึ้นส่วนครีจะมีในส่วนของลด cooldown กับเพิ่มโต้นะครับก็ลองตัดสินใจกันดูแล้วกันนะครับอันนี้เป็นทางเลือกแล้วกันเนาะแล้วก็ส่วนทีมเวทเนี่ยก็จะมีเล่นอยู่บ้างเพราะว่าเขาเล่นกึ่งกึ่ง damage นะครับเขาอันนี้ผมไม่ชัวร์นะยอนฮีเขาอาจจะไม่ได้เล่นเป็น Death แล้วก็ได้นะครับเขาอาจจะเล่นเป็นสถานะอื่นๆเป็นเวทสถานะอีกทีมหนึ่งซะมากกว่าผมคิดว่าอาจจะไม่ได้เป็นทีม Death เต็มตัวนะครับแต่ว่าใช้คริสเนี่ยในการออก skill Death เพื่อที่จะเก็บไอ้พวกไม่ต้าน Death เนี่ยทิ้งไปซะสัก 2-3 ตัวแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวค่อยไล่ฆ่าเอานะครับอันนี้ก็เป็นในเรื่องของสัตว์เลี้ยงที่เพิ่มเติมเข้ามาให้นั่นเองนะครับโอเคสำหรับ meta สัปดาห์นี้ก็น่าจะประมาณนี้ละกันนะครับใครชอบก็รีแล้วกันนะครับส่วนใครที่ไม่ชอบก็นอน 4,900 กันต่อไปนะครับซึ่งผมเองก็น่าจะเป็นคนที่นอน 4,900 นะฮะตอนนี้ก็แอบเซ็งๆอยู่เหมือนกันเพราะว่า
มีข่าวดีเยอะแยะเลยล่ะ
คือตอนนี้เนี่ยที่ยังเล่นได้อยู่เนี่ยเพราะว่า arena เราผมเคลมไว้ว่า arena เรามันสนุกไงแต่ตอนนี้ผม arena เรามันไม่สนุกแล้วฮะมันแค่สะใจเฉยๆนะครับก็ใครชอบก็ไปต่อใครไม่ชอบก็ฟาร์มต่อไปนั่นเองนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับตอนเย็นมี stream เหมือนเดิมนะครับมาพูดคุยกันได้นะฮะแล้วพบกันครับสวัสดีครับ